สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องสมร ชาแนลตอนนี้คุณแม่แม่มาจากขอนแก่นเนาะมาเยี่ยมคุณลุงพลมาเยี่ยมย่าพานะคะนี่
จังหวัดขอนแก่นค่ะอยู่ภูเวียง
ตอนนี้ก็มาเยี่ยมกับย่าพานะ
พากันลงไปแบบ ก่อนลงไปทางไหนคะมาแต่มื้อเช้าได้มาหอดจังเดียว
แม่ลุงพลเนาะ อ๋อ มาแต่เช้าเพิ่งมาฮอด
ลงไปบ้านไหนนะ
อืม
เรื่อง
ตายเลยย่าแม่มาไปลงช่อง
แนวบ่เคยเนาะ
อยู่ไหนนะ
อืม
แต่หอดวันที่เก้าหอดวันที่เก้าคนยังสิหลายนะ
จ้า
อืม
มาบ่ได้
อืม
มาก่อน
เออ
มานั่งนี่ก็ได้เด้อแม่ นี่ นี่มาหลายคนนะนี่ FC นี่มาหลายคนเลย
มาหอดเขาก็ถามว่าอยากไปเที่ยวแต่แม่กัน
มาจากขอนแก่นเลยเนาะ
พูดแล้วพูดก็มากินรู้จัก
อ่า
มาจากขอนแก่นอยู่ในโต
บอลหรือไม่
จ้ะ
ขอนแก่นเลยบ่
บ่อยู่อั่นอำเภอหนองนาคำพามา
อ๋อ
อยู่ภูเวียง
อยู่คูเวียง อ๋อ
อำเภอหนองนาคำมาแหละ
เอ๊ะคูเวียงเหมือนกับ
จังหวัดขอนแก่น
อ่า
อยู่ชายแดน ขอนแก่นขอนแก่นหนองบัว
อ๋อ ใกล้ๆหนองบัวบ่
จ้า
เพราะว่าน้องอีกช่องหนึ่งก็อยู่ใกล้ๆแถวนั้นน่ะ
จ้าผู้ใดคะ
อะไรนะไอ้มังกรพาเพลินน่ะ
อ๋อมังกรน่ะมังกรก็อยู่หนองบัวเนาะ
เออ นั่นแหละเพิ่นอยู่หนองบัวเพอเพิ่นเคยมาหาลุงพลนะ
จ้าอยู่โซนนั่นล่ะ จ้า ช่วงหนึ่งเลาร้องไห้อิหยัง เลาร้องไห้เนาะเลาเสียใจ
เรา เออนั่นแหละเราเสียใจเขาว่าเรา
อือคู่รักเลาติ
เราก็เฮ็ดช่องขายปลาอยู่ซุมื้อนี้
จ้า
ขายปลาในในช่องเราอยู่
ยายสมรสิอยู่นำไอ้อืมเสือติพี่เสือติ
จ้าอยู่บ้านเช่านำกัน
บ่อั่นบ้านนอกดาวน์เพิ่นน่ะ
โอ้อันบ้านใหม่เพิ่นบ่บ่จ้ะยายก็อยู่คือข้างในคือเก่า
เอาคือว่าบ้านใหม่ปฏิมามื้อนี้วันที่ยี่สิบ
จ้า
ยายอยู่ข้างในคือเก่าเสือก็อยู่ผู้เดียวเขาเพิ่น
บ้านนั้น
จ้า
สิเอาแม่เพิ่นมาอยู่นำมั้ง
เออ
ยายก็อยู่บ้านเช่าคือเก่าจ้ะ
บ้านใครก็ย้ายตัน
บ้านเสือ
แสแสดงว่าเบิ่งติดตามอีหลีฮู้คักเนาะแม่ๆทั้งหลายนี่
เสีย
เห็นว่าตะกี้เพิ่นว่าแต่ข่อยเป็นแฟนกันกับเสือ
บ้านแอดเสีย
จ้า
ตะกี้มีแต่คนด่าข่อยเนาะมักบอกว่าบ่แม่นบ่แม่น
แต่ต้น
ต้นจนป่านนี้
เออ เพิ่นก็ว่าเป็นแฟนกันบ่มีแต่คนว่าให้ยายแต่ก่อนเนาะมันสิเป็นจั่งใดแม่เพิ่นก็อายุเนาะหลายกว่ายายแค่สี่ปีเอง
โอ้บ้านยูสุดละบ้านที่ว่าบ้านสีเหลืองอะบ้านที่สิมาวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยได้ยินมาวันที่
จ้า
แม่นบ่
ยี่สิบห้า
อืม
เมื่อนั้นเพิ่นก็พากันนั่น
คนเบิ่งเข้าใจก็เข้าใจบางเทื่อ
จ้า
เอาปูนเนาะเอาปูนมาเทว่ามัน
คนเบิ่งบ่เข้าใจเพิ่นก็ว่าแต่เป็นแฟนกัน
บ้านล็อกดาวน์
จ้า
มันสิเป็นได้จั่งใดก็เบิ่งเสือกับยายนี่ทะเลาะกัน
เพิ่นวันที่ยี่สิบห้า นี่ คุณได้เบิ่งตลอดเนาะภาษายังมาก็ว่าไปเบิ่งอย่างเดียว
อยู่ตลอดเวลามันเป็นไปบ่ได้ดอกเลยว่า
จ้า
นี่แสดงว่าติดตามอีหลีเนาะแม่เนาะเห็นว่ารู้ทุกอย่างเลยจนว่าถามว่าไปอยู่นำเสือบ่
ก็ทันสิว่าแต่ลุงพลอยู่พุ่นเออ เขาสิว่าเขาไปอันบ่ได้ถ่ายรูปเนาะเขาสิว่าเขาไปบ่ฮอดเด้บัดนี้
เออรู้ทุกอย่างเลยเนาะอุ๊ยนี่ล่ะตัวยงเลยเนาะค่ะนะ
จ้า
FC ตัวยงเลยนะคะ นี่รู้จักทุกอย่างเลย
จ้า
ถามยายว่าสิมาอยู่นำเสือบ่เพิ่นว่า เขาซื้อบ้านใหม่แล้วเพิ่นถามยายว่า
เห็นแต่เราเดินแบบนั่นแหล้ว
นั่นน่ะเห็นบ่ โอ๊ยบ่ได้มาอยู่แล้วเพิ่นสิเอาแม่เพิ่นมาอยู่นำยายก็อยู่บ้านเช่า
นี่ติหม้องเพิ่นนั่น หม้องเพิ่นนั่นเฮ็ด
จ้า
ตกน้ำ
นาย นาย
จ้า
นายอีน่ะมันกลับรถไปแล้วกลับรถมันไปจอดทางนี้
โอ๊ยเลาเก่งอีหลีเลารู้เบิดทุกคน อันอยู่ห้วยน้ำเที่ยงจ้ะแม่ตอนนี้
มา มาจากกรุงเทพมือฮอดมือเศร้าเลยล่ะ
จ้า
เมื่อคืนเนี่ย
โอ๊ยคันอยากรู้เรื่องหยังต้องถามแม่ๆทั้งหลายเลยแม่นบ่นี่รู้เบิดเลย
พามาบัดนี้ฮอดวันที่เก้า
รู้จัก เบิดเนาะ
โอ้ยเก่งอีหลีสุดยอดสุดยอดนี่เจ้าของเอิ้นเบิ่งจริง
ตะกี้กับขอนแก่นมัดบัดนี้เขามาแยกกันเป็น
โอ้ยบ่มีผู้ใดว่ายายจักคนซ้ำเห็นบ่เนาะ
อำเภอแล้ว
โอ้ยนี่อีหลีคักอีหลี
ภูเวียง
นี่แหมจะว่า FC ตัวยงแหมเบิ่งเข้าใจกัน
ในจังหวัดขอนแก่นน่ะ
ตายดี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 
อำเภอหนอง
เห็นบ่เข้าใจยาย <laughs> ยายว่าสิเป็นไปได้จังไดเพิ่นว่าเห็นบ่
บ่ตั้งมานี่หลงทางก็จะติดตั้งมานี่
โอ้ยเนาะ อันบางคนเพิ่นก็ว่าเฮาอะนะว่าเฮาเสียๆหายๆบางคนนะเพิ่นบ่ฮู้เรื่องเนาะอันนั้นก็ปล่อยเขาไป
ก็จะว่า
แล้วว่ากันกินอยู่อันลาบผักนะ
ที่เพิ่นว่าลุงพลถือยิงแล้วนะว่าบ่แม่นดอกบ่เสียดอกเนาะตาได้สิไป
โอ้ ยเออ
ยายตา
เบิ่งอยู่นี่ล่ะ
แม่น เออ
ฮะ
ผู้ใดฮู้ดีทักมาเบิ่งแม่ๆสามคนนี่ฮู้ดีกว่าหมู่เฮาอีก
ลูกสาวอันอันมันแม่อยากไปเที่ยวใส่
มาจากคนนี่แม่
หมดแล้ว
มาส่ำนี้ล่ะก็อั่น
โอ้
ก็มาโชเฟอร์
กับอันโชเฟอร์นำ
แล้วท้ายรูปแล้ว
จ้า
โอ้ถ่ายรูปกับลุงยัง
ป้าแตนกับผู้น้อยๆนึงเนาะ
ถ่ายแล้ว
โอ้ ดีใจนำเด้อได้ถ่ายกับลุงกับป้า
อืม ก็บ่ให้บ่ได้
ตั้งป้าอ่อนน่ะก็จำบ่ได้เห็นลำพายเนี่ย
นั่นเพิ่นดอกก็มาอยากมาเบิ่ง
อืมอยากเห็นเราไหว้องค์ปู่ยัง
รูปกับผู้ใหญ่ๆ
ไหว้แล้ว
ขอพรล่ะ
ก็ใหญ่ๆบัดนี้ก็
จ้า
โอ้ดีใจนำเด้อจ้า
เลยประกาศทักร้องล้วนอยู่
ป้าแตนก็สวยก็ในนั่นอยู่ดอก
เออ
อืม
ลุงพลก็หนุ่มก็
จ้า เอ
อือ
อ
ตั้งหนา
ลุงพลเลาก็
ดีใจดีใจ
อ่อนๆเจ้าน้อยๆอยู่
ถ่ายรูปนำแล้วเห็นบ่อั่น
ได้ถ่ายรูปกับองค์ปู่ยัง
รบกวนเลาดอก จ้ะถ่ายแล้วถ่ายหลาย
ถ่ายรูปแล้วบ่ โอ
ถ่ายแล้ว
แล้ว
้เก่งเนาะ
ถ่ายเขาดูแล้ว
โซเฟอร์ถ่ายให้เรียบร้อยแล้ว
จ้า
ดีใจหลายเนาะได้มาฮอดพี่เห็นบ่
ผู้ใดบัดนี้
เนาะ
ผู้ใดก็ขับรถบ่เป็นมันบ่กล้า
เฮาเฮ็ดบุญ ร่วมกันชาติก่อนชาตินี้เฮาก็เลยได้มาพ้อกันเนาะแม่
มีโอกาสก็จังมาเรื่อยๆค่ะ
อืม
นู่นเด้มาอีกละคันหนึ่งพุ่น เต็มคันรถเลยพุ่น นู่น FC ทั้งนั้นนั่นน่ะมาอีกเต็มคันรถพุ่นป๊า
กล้ามาเรื่อยๆเด้
ด ป๊าดมาเต็มคันรถเลยพุ่น
เพิ่นนี่ล่ะมาองค์ปู่นี่ล่ะ
อันทีนี้ก็จะไปเที่ยวมันหลายสิริมาลงมา
สวัสดีแม่
แม่ดาติ แม่ดาติ
โอ้คัก
ฮู้จักเบิด FC เอ๋ย
น้ำมาต้อนรับแขกเนาะมีเออน้ำมาต้อนรับแขกเด้อ
FC ฮู้จักเบิดเลย FC จ๋า
อันแต่แม่เดเบิ่งอยู่ได้อันรูปกันอ้วนเนาะบัดมาเบิ่งตัวจริงกับ
พักให้แม่ดี
งาม
พอดีอยู่
หุ่นดี
บัดทรงทรงทรงแก่ได้อยู่ในรูปอ่ะ
อันอันเบิ่งนาเพิ่นกว้างๆเนาะเบิ่งในอั่นภาพ
แต่ว่าตัวจริงแล้วงามยังวะ
กว้าง
แต่ว่า
อืม
นี่น้อยๆหนึ่ง
ยังยังดอกไม้น่ะก็คือว่าเดินกว้าง
แต่ว่ามันมีแต่พื้นดินอัน
อืม
อันนี้หลายกว่า
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็
เฮ็ดนาบ่หลายเดะแต่ได้
นั่น
จ้ะ
ข้าวหลายอยู่เดะค่ะ
อืม
ยาพาก็นั่งคุยกับ FC นะคะ
เข้างาม เป็น นาเป็นนาดินดินแห่อยู่เนาะแต่ว่าแฮ่งข้าวงาม
กับน้าแหม่มด้วยนะคะนี่ สวัสดีน้าแหม่มด้วยกับย่าพาด้วยนะคะ
เอางานอยู่
นี่ได้คุยกันกับ FC แล้วนะคะ นี่ โอ้ยจะแม่นเพิ่นได้มาถูกกัน
โอ้ น้าซื้อซื้ออันแม่น้าลุงพลที่ซื้อไม่เห็นไปหน่อย
ก็นี่แหละ
นั่นแหละอันจังว่าบอกกัน
เพิ่นซื้อคนละครึ่งไงค่ะ
กับแม่เดคนละเครื่อง
อืม
นี่ยาวก็เลย
จ้ะ
โอ้ FC ขี่รถอ้อมสาแล้วพี่น้องเอ้ย
ต้นละแปดไหล
ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ